ไม่เกตมันสังเกตเห็นเลยอันในการยาวๆ
จ้าจ้า
ตัวนี้มันเป็นดอกตัวผู้เนาะ
เด็กการ
พวกนี้มันจะหล่นใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นมาใหม่สำหรับที่จะแตกเป็นเมล็ดเนาะ
อันนี้ร่วงหมด ตัวนี้ก็คล้ายจะเป็นเมล็ดอยังบ่แม่นนี่มันสิเป็นพวงมันแบบลักษณะนี้แหละ
อืม
มันจะเป็นดอก
มันแค่คำ
อันนี้มาก่อน
เดี๋ยวภาพสีเขียวๆนั่นน่ะ
คนรอเนาะขนาดผ้าเก็บอันดอกผักหวานเขายังรอ
ก็ยังยกโป้อยู่ไหม
ดูดี
ยังบอกเยอะนะ
พอดีวันนี้มี
เพื่อ
พี่ๆมีน้องๆมาเยี่ยม
ครับ
สวนผักหวานแล้วมา
สุดยอดมากเลย
เก็บไว้หลาย
เขาเรียกว่าอะไรนะมาอย่าง
ดีฮอดเอาดี
มาแนะนำสิ่งดีๆ
มามอบโอกาส
มาแนะนำสิ่งดีๆเนาะ
จ้ะมามอบโอกาสสิ่งดีๆให้
โอ้มันสิบ่เป็นน้อยมัน
แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมสวน
น้อยมันงามคือหยังเลย
เอาดิ เอาดอกบานให้ดอกบ่บานจะไปแกงดี
มามอบสิ่งดีๆให้ท่านผอ.กับท่านอาจารย์
นี่แหละกำลังกินแซ่บ ถ้ามันบานแล้วมันก็ไม่อร่อย
อืมอืม
แต่จะคือผู้เฒ่าจัง
อืม แม่จะเก็บแม่
คือพ่อบ่
มันจะเป็น
เอา
หอม
อันนี้
ของฝากจาก
นี่แม่เป็นดอกคือจะหวดเอาหนูสิได้ลงยูทูบน้ำกันเนาะ
ดอกผักหวาน ดอกผักหวาน
อืม
อันเด็ดหมดพ่วงเลยนั่นบ่คะอาจารย์
จ้า
จ้า
พูดได้เลย
จ้ะโอ้
ของฝากจากสวนแม่ใหญ่กร
จ้าสด
เขาเรียกว่าหวดอะธรรมดาดีละ
โหดเอาเลยโหดเอา
ธรรมดา
อาท่าน
พูดได้เลยบัดนี้ย่ำ
พวกกัน พวกนี้บ่สามารถที่จะเป็นเมล็ดแม่นบ่
มันไม่ใช่เม็ด
เอา
อืม
คือมันจะ
ถ้าเป็นเมล็ดมันจะออกอี
ร่วงเลยของมันไปเฉยๆ
ก
แล้วดอกที่เป็นอันเมล็ด
ชุดหนึ่งใช่ไหม
ดอกที่เป็นเมล็ดเขาจะออกมาของเขาเลย
คือสังเกตยังไง
มันจะรุ่นนี้อีกเดียว
กำลังพิสูจน์อยู่บ้านเห็นเล่า มันคล้ายๆกันนี่แหละแต่มันเป็นเม็ด
อันนี้ตัวนี้ออกดอกมาแล้วมันเห็นแค่นั้นแค่นั้น
ตัวนี้ก็
ในว่า
ครับ
คือร่วงโรยไปตามอายุไข
นี่เป็นการครั้ง
โอ้
แต่ไม่เป็นเม็ด
แรกในการเก็บผักหวานนะฮะ
เออ
ก่อนที่จะร่วงโรยนี่คนก็
ก่อนที่จะต้องโรย
อ่า
เราก็เอามากิน
คนก็ล่วงไปก่อน
โอ้เขาก็เก็บขายกันเลยนะเนี่ย
ก่อนที่จะร่วง
เออ
ก็มากินก่อน
ต้องไปกินก่อน
เขาเก็บขายเก็บกินกันเลยนะ
อืม
อืม
แล้วมันจะมีอีกชุดหนึ่งที่ออกสำหรับ
เป็นครั้งแรกนะฮะ
แตกเป็นเมล็ด
เห็ด แกงใส่เห็ดใส่บาง
นะ
อืม
เพราะอย่าง
ได้เยอะแล้ว
ใส่น้ำ
เพราะ
บางเสีย
ยะนางด้วย
เดี๋ยวเขาเรียกว่าพ่อเมียด
ที่นั่น
เขาเรียกว่าพ่อเมียด
ที่นั่น
เตี้ย
แต่ว่ากันไปน้ำกันเพราะว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งเลยหรอกผู้เสี้ยน ทีมงานอะไรสิไม่ใช่วินนะสิ
แล้วคนนี้ขึ้นหัวตีจ้ะ
ก็สิดีแต่ว่า
ได้
ไปน้ำกันเนาะก็ไป
สูงเนาะแล้วดู
เออคนหวดเป็น
ทีมงานเนาะ
แล้ว
เนาะ
มือสูงอ่ะ
สมัยตะกี้ว่าฟังสมัยตะกี้เห็น ผมกับอาจารย์สานิตผู้น้องใต้ติดกัน
อืม
ไหลมากินเบียร์เฮียนเบียร์เฮียนไหนดีดิ
ประจ
มา
เตี้ย
ำคุณน้องหลับ
เพื่อนกันยุคเพื่อนไหม
อันนี้ 5 ปีได้บ่นี่คือจักปีแล้วนี่
ไหล ฮะ
ได้เขา8 ปีแล้ว
8 ปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่ปี55
10 กว่าต้นนี่
สุดยอดเลย
ปลูกที่เล่นแล้วได้เป็นที่ดี
อืม
อืม
ปลูกทิ้งๆไว้แล้วก็ไปโรงเรียน
ผักหวาน
แจกได้
หัวโลน
เน้นขายเมล็ดเดี๋ยวนี้
โอ้อาจารย์เป็นคนปลูกเองมาค่ะ
เน้นขายเมล็ด
เน้นขายเมล็ด
เอาเมล็ดมาเพาะเองแล้วก็
ไม่ขายยอดเพราะว่ายอดแจกฟรี
เรียกไปเนี่ย
ยอดนะแจกฟรี
ตอนไหนมันจะได้เมล็ดมัน
มัน
ประมาณเมษา
ปลายเมษา ต้นนี่แหละจะก็เขาขึ้น
พี่น้องมาหาก็
อยู่ประมาณ
เมล็ด
ให้แจก
หลายต้นอยู่
สวยงามมาก
บางต้นเขาจะเป็นแบบ
สวยงาม
พี่น้องมาหาแจก
พร้อม
เป็นสีก้อนแล้วก็ร่วงโรยแล้วก็ดอกเป็นเม็ดอีกต่างหาก
เอาให้เฉยๆยอดมัน
ตั้งดีที่ปลูกแล้วออกเลย
บัดเนียน
ขึ้นมาก็เริ่มเป็น
ช่วงเมษานี่มันออก
ปลายเมษานี่ก็หน่วยข้อเก็บแล้ว ไม่ใช่ผมบอกมันออก2 ปีแล้วเป็นไรมา
เออนั่นแหละ
แฟนแล้วเป็น
เรื่องนี้เรื่องเรา
ไปจากรับเหลืองนะคะของ
น้องสั่งไว้ก็ ต้นละ
เอา
อะไรวะ
ที่แต่ของตัวนี้มันตายมัน
ครับ
ไม่สมบูรณ์ อันนี้คือดอก คือมันจะเป็นหน่วย
ไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นหน่วยมันจะโดโด
ไปเรื่อย
เป็นหัวไม้ขีด
อ๋อ
ถ้าต้นไหนเป็น
ต้นเล็ก
ต้นเล็ก
หัวไม้ขีดออกมาเขาจะเป็นเม็ดต่อไปเลย
เอาไว้จาก20ต้นได้
ประมาณ20 30แถว30หลุมเนาะแต่ก็บ่ถึงดอกประมาณ20กว่าต้นเลยมั้ง
เดินหัว
โอ้บ่แม่น หลายต้นอยู่พอหลุมสองเด้นั่นมีแต่หลุมสองเด้ น่าบ่ได้อยู่ผู้เดียวเดียวโดดเด้อ
มันนี่การปลูกมันการปลูกเข้ามาเนี่ย
โอ้ครั้งแรกก็ ไปโรงเรียนบ่12พฤษภาจะเปิดก่อนทำการเด้ ทำประกันใดหัวโล้นหม้องนี้บ่มีต้นไม้จักต้น
เออ
สามแถวค่ะแถวละ10ตึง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 หลุมละ2 2 2แล้วก็ไปโรงเรียนหน้าตาเสยกลับมาก็มาหยอดน้ำ ต้นนี่มั้งนี่ ครั้งแรก8 เดือนเนี่ยได้กินเลยนะนี่8 เดือนนี่คือเราสิเตี้ยๆก็นี่ใบนี่เท่า A4
ปาด
อันนี้บนว่าโพดนี่ละตอนเราขึ้นใหม่ๆแล้ว
ในการขุดหลุมเนี่ยเย่เจ้าขุดหลุมเลิกตื้นนะบาง
ฮะ ไปประชุมมัน ชมรมภาษาไทยตะกี้เนาะ
เออเออ
อ่านไล่ไปมื้อนึงกับบ่เชื่อเดี๋ยวสิถือเข้าไปน้ำสิไปประชุมถือไปเลยเท่า
เอองานอยู่ที่เกี่ยวประชุมภาษาไทยดีๆเนาะ
ค่ะ
A4 เลยค่ะ
จ้ะโอ
มันขึ้นใหม่ๆมันสิสมบูรณ์มากๆเลย
้ จ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันใหญ่มันก็เริ่มน้อยลงแล้ว
อันนี้ก็หลายปีแล้วเนาะ จ้ะ
ใบไม่เสียเลย
อาจารย์ได้เอาหยังบำรุงเพิ่นบ่ค่ะ
บ่บำจ้าเถื่อ
เย่เจ้าขุดหลุมจะ
อันนี้ปีแรกที่เอา
อืม
ธรรมชาติ
ขุดหลุมเลิกจากเส้น
อันขี้ง่วงขี้ไก่มาไว้ไก่ด้วยนี่ ซึ่งปกติเขาก็เป็นพืชอยู่ป่าเนาะเขาก็บ่บำรุงหยังอยู่แล้ว
แม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะ
เขาก็สิขึ้นของเขาเฮ็ดหลุมละสองสิได้ย่านแล้วตายเด้
จ้ะเบิ่งแล้วแซงยังขึ้น
พอขึ้นแล้วก็ ตัวหนึ่งสมบูรณ์ตัวหนึ่งบ่สมบูรณ์ไปจังซี่นะ
<chuckles> จ้ะ
เพราะปกติก็ต้องมีพี่เลี้ยงแต่ตอนนั้นผมบ้านเฮ็ดใหม่เด้ เอาหลังเก่าออกมันเลยขึ้นหัวโลน
อาจารย์ได้เก็บขายเทื่อบ่ค่ะ
ผมไม่ว่าผมพยายามเปลี่ยน
ถ้าสิขายก็เป็นจังซี่ผู้ใดอยากได้มาเก็บไปสั่งเอา
พยายามไปได้ที่หลายที่สุด
อืม
แล้วก็ไปแถมให้จังซี่เม็ด
อ๋อ อ๋อ <chuckles>
ย่างอะไรได้หลายที่สุด
คือกัน ขายเม็ดนี่ปีที่แล้วก็โลละ350จังซี่
จ้ะ
ต้นหนึ่งๆมันก็ได้หลายสิบโลเด้
บอกครับบอกเขาใครคนโลนกินเนาะบอกแกงให้เจออยากแกงที่เงี้ยที่ไง
คุณจะเก็บเก็บไปเก็บเราไปสั่งแล้วก็คันเก็บเองก็ได้เพิ่มละครึ่งโล
จ้ะ
ลวกกินไหมคือบ่
แต่ละโลไปจังซี่นะ
ลวกกินกับแก้วจริงไหม
จ้ะจ้ะ
ผู้แถวเขื่อนแถวฝากผู้มาเอาดีจ้ะ
อืม
ลวกกินคือกับแก้วมัน
เขื่อนแถวฝากผู้
แซ่บ
เสียแหละไม่
มาเอา
ก็กินกับยอดมันบ่ค่ะอันนี้แซ่บกับใบมันบ่ค่ะ
กี่ได้บ้าง
ผมสิเอาอันต้นที่จะเพาะไว้ผมเด้อ
ดอกมัน ตัวนี้จะแซ่บกว่า
อ๋อ
อันนั้นในมันผมอยากผมเพาะบ่เกิด
ใหญ่เลยติดใจอยู่เด้อ
วิตามินมันก็ติดหลายกว่าเด้อ
แม่นบ่ค่ะ ใหญ่เลยติดใจอยู่เด้อพี่ลิน
ใบมันสิออกจืดๆจักหน่อยอันนี้มันสิส้มนัวอยู่
อ๋อ
อืม
ส้มนัวกว่า
เอามันต่างกันเด้
มันต่างกันอยู่เด้
โอเค
เอาไม้ขีดมันสังเกตเห็นเลยอันในการยาวๆ
จ้ะจ้ะ
ตรงนี้มันเป็นดอกตัวผู้เนาะ
เป็นการไม้ขีด
พวกนี้มันจะหล่นใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นมาใหม่สำหรับที่จะแตกเป็นเมล็ดเนาะ
อันนี้ร่วงหล่น ตัวนี้ก็คล้ายจะเป็นเมล็ดอย่างบ่แม่นนี่มันสิเป็นพวกมาแบบลักษณะนี้แหละ
อืม
มันจะเป็นดอก
มันแค่ทำเลย
อันนี้มาก่อน
มัน
สังเกต
เป็นการ
แค่ทำเลย
เบิ่งสังเกต
ยาวๆมาเลยนะ
อันนี้มันก็จะร่วงแล้วที่จะออก
พวกนั้นพวกนี้เป็นซี่แหละมันบางแล้ว
เป็นเมล็ดมันก็จะขึ้นมาใหม่
น้องนั่นก็เขาเมื่อก็หากิน
แต่เราก็เก็บ พวกนี้แหละ
เนาะ
ไปทาน
เอาปลาใส่มากินเลยค่ะเนี่ย
ไม่ตีอะไรนะ
ชมสวน
อันนี้สวย อันนี้สมุนไพร
มีแขกมีเพื่อนก็มารับรองนี้
จ้ะ อืม
อันนี้เจ้าก็มีหลายปีกันนะ ว่านี่สิฮอร์โมนมันนี้ว่าลงสวนอยู่ด้วยนี่
ดูคนมา เดี๋ยวคนดูคนมา
<laughs> อันลงกันลงจะได้เป็นชุ่มชื้นก็นี่เนาะ
ทางนี้ก็มี
โครงการใหม่ก็คือกำลังผักหวาน
ผักหวานป่า
300จอก็ได้100กว่าวันลง
อืมอืม
ก็จะมีคนมาถามอย่าง
อืมอืม
มันต้องมีสมาธิคือต้นที่เดียวดิ
ครับ
อันนั้นพริกไทยกำลังงามนะ
เนี่ย
แต่เพิ่นก็ปลูกเสริมเข้าไปอีก
นี่ต้นน้อยต้นน้อยผักหวาน
เนี่ย
กำลังปลูกมาตั้ง อันนี้ปลูกก่อนเกษียณ
อ่ะ
ไรก็ต้องขึ้นกำลังขึ้น
หน่อไม้ฝรั่ง
อาจารย์เกษียณแล้วบ่อาจารย์
2 ปีเลย
2 ปีแล้วโอ
2 ปี
้ สุดยอดแล้วเลยเจ้
2 ปีแล้ว
นี่อันนี้พวก
เปิดพักไพ่เงี้ยวะเนี่ย
ฮะ
แมนผักพาย
อันนี้ปลาไผ่
อ่า
ต้นตะกบพี่เลี้ยง
บ่แม่นผักพายก็เอิ้นหยังก้ามผักก้ามบ้านเฮาแหม
อันนี้มันขึ้นกับ
อืม
ต้นตะกบคือเขาว่าอีดีเนาะ
ผักก้ามผักก้าม
ต้องมีพี่เลี้ยงเด้นี่
ต้องปลูก เออต้อง
วิธีเลี้ยง
ปลูกใต้ต้นตะกบ
อย่างไอ้พี่ไทยนี่
ผักหวาน
เพราะว่าผักหวานนี่นี่
เขาหวานบ่
นี่เห็นบ่พอแม่นเป็น
อ๋อ อันนี้พี่เลี้ยงที่นี่
อันนี้พี่เลี้ยงต้องมีตะกบ
เออเออ
ปกคลุมสิ
อืม
อืม
ตรงนี้ที่มีไม้ไผ่คือเป็นป่ากระเจียว เดี๋ยวเดือนมีนาเมษาเขาก็จะขึ้นอีก
นี่
โอ้เดี๋ยว
ตอนนี้เขายบลงคืออยู่ในหัน
กระเจียวหวานพันเพชรน้ำผึ้งเดี๋ยวนี้มันตายมันอยู่ใน
ผมสั่งน้ำเสี้ยนแล้ว 5 โล
เออ
บ่แม่นมันตายดอกมันเขาเอิ้นว่าจั่งใดก่อ
ที่หน้าบ้านก็เต็มบัดนี้ก็เลยเอา
มัน
ลื้อมันไว้ตามขึ้น
บัดยามฝนมามันสิขึ้นเอง
จ้า
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
บัดนี้มันของมีเส้นเนี่ยว่าลื้อได้แต่ของพี่ลื้อแล้ว
โอเค
เพราะว่าที่หน้าบ้านพี่น่ะมันเต็มแถบเลย มันหล่นหลายน่ะ